พวกเราเนี่ยมาปฏิบัติธรรม ไม่ได้เหมือนโลกทางโลกีทางเถรสมาคมของเขา ไม่ได้ประสีประสาเลยเหมือนเด็กๆยังงมคลุกอยู่กับลาภยศสรรเสริญโลกีสุขอลังการ ฉลองสนองทำอะไรต่ออะไรกันอยู่อย่างนั้นนะแล้วก็ แย่งกัน โอ้โห ทุจริตกันถึงขนาดมาเป็นพระเป็นเจ้า ทุจริตก็เป็นในเรื่องลาภยศสรรเสริญ มันก็ อาบัติอาบัติหนักด้วย ทุจริตเรื่องเงินเรื่องทองอาบัติหนัก ทุจริตเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรก็แล้วแต่ คือทุจริตนะ ปฏิบัติไม่ดีทุไม่ใช่สุจริต พวกเรานี้ได้อาตมาสรุปผลมาหลายทีแล้วสำหรับชาวอโศก ว่าเกิดครบในสาราณียธรรมหก เพราะแต่ละบุคคล มีวรรณะเก้า สองอันเนี่ย สารณีธรรมหกกับวรรณะเก้า เป็นเครื่องพิสูจน์ยืนยันผลสำเร็จของ ธรรมะพระพุทธเจ้า ศาสนาอื่นไม่มี สารณีธรรมหก ทฤษฎีสารณีธรรมหกทฤษฎีวรรณะเก้าไม่มี สาราณีธรรมหกเอาละ พูดมาหลายทีนานแล้วมาขยายวรรณะเก้าอีกนิดหน่อย โอ้มีเวลาอีกตั้งสี่สิบเจ็ดนาทีเนาะ ดีจังเลย วรรณะเก้า เป็นโลกุตระ เริ่มต้นแต่ข้อหนึ่งสุภระ เป็นคนเลี้ยงง่าย ฟังดูภาษามันง่ายๆ แต่มันลึกซึ้งมากเลย สุภระภระ พรณะ พรณีพันพรณี มาอ่านอย่างไรไทยว่าพรณี แฟนอาตมาชื่อพรณี ฮะ คนคนที่สามเนี่ยคนสุดท้าย อ่า เลี้ยงง่าย เลี้ยงง่ายหมายความอย่างไร อย่างพวกเราเนี่ยอยู่กันง่ายๆไปง่ายมาง่ายกินง่ายนอนง่าย ทำงานก็ง่าย ไม่ไม่ ไม่ลำบากนะ มันง่ายมันไม่ลำบาก ไม่พูดยากว่านอนซ้อนยาก ไอ้ว่านอนซ้อนยากนี่จะสุโปสะทุโปสะ ว่านอนซ้อนยากทุโปสะ เลี้ยงง่ายนี่ สุโปสุภระ ถ้าโปสะเนี่ยว่านอนสอนง่ายพัฒนาให้เจริญให้ก้าวหน้าให้ดีให้งาม สุโปสะง่าย สุภระเลี้ยงอยู่ด้วยกันเนี่ยอยู่ มันจะก็ไม่ได้เลี้ยงอาตมาไม่ได้เลี้ยงพวกคุณเลยแต่พวกคุณดีไม่ดีพวกคุณเลี้ยงอาตมาด้วยซ้ำเลี้ยงง่าย ให้เจริญสุโปสะ ให้เจริญก็ง่าย มันไม่ยาก มันไม่เหมือนกับพวก พวกนั้นน่ะ พูดไปเถอะเรื่องไหนก็แล้วแต่ไม่ ไม่ไม่ฟัง ไม่สนใจไม่เอาทาน ขนาด จับคอตีเข่าเลยก็ยังไม่ ไม่รู้สึก จับคอตีเขา จับชื่อเอานามเอาอะไรมาว่าอะไรมาประจานมา ตำหนิแรงๆเลย ก็คือจับคอตีเข่า <laughs> โกงคอมาตีเข่า เปลี่ยงเปลี่ยงเลยก็ไม่รู้สึกอะไร
โปสะ
ฮะ
สุโปสะนี่แปลว่างอกงามก็ได้ครับ
งอกงาม
พวกเรา
เจริญงอกงาม มันทำได้ง่ายพัฒนาขึ้นมาทำอะไรขึ้นมาก็เจริญเจริญเจริญ
ปุ๋ยของเราก็ปุ๋ยสุโพสะ
ฮะ
ปุ๋ยของเราก็สุโปสะครับ
สุโปสะเอองอกงามไงปุ๋ยงอกงาม ปุ๋ยของเราปุ๋ยสุโปสะ นะพวกเรานี่พัฒนาก็อย่างสุโปสะ ว่านอนสอนง่ายพัฒนาให้ศึกษาให้ประพฤติปฏิบัติ ทั้งกายวาจาใจแม้ที่สุดได้ถึงใจให้ใจเปลี่ยนเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจที่มัน มีกิเลสไปถึงขั้นปรมัตถ์ไปถึงขั้นโลกุตระ ก็ยังทำได้ ไม่ยากไม่เย็นอะไร อย่างเงี้ยสุโปสะ อปิชะ นี่แหละอาตมามาแปลว่ากล้าจน ท่านแปลว่ามักน้อย มักก็คือต้องการชอบ ชอบชอบมีน้อยๆเอาแต่น้อยๆมักน้อยมัก ภาษาอีสานนี่เรียกว่ามักเลยมัก มักก็คือชอบต้องการ มักน้อย ไม่ได้มักมากไม่มหาปิชะอปิชะ มักน้อยๆได้น้อยๆใจพออันที่ อันที่สี่ สันตุติหรือสันโดษ น้อยก็พอ ที่สุดศูนย์ก็พอ เห็นไหมพวกเราศูนย์ เออมามีชีวิตศูนย์ศูนย์ จบที่ศูนย์สุญญตาแล้วชีวิตศูนย์ พวกเราเข้าใจกันหมดละศูนย์มันคืออะไร ศูนย์มันคือ สิ่งที่เราไม่ยึดติดเป็นเราเป็นของเรา ไม่ใช่ศูนย์คือ ไม่มีอะไรเพ้อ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  ลอยลอยว่างว่าง ศูนย์ไม่ใช่ศูนย์ไม่ใช่อย่างนั้น พวกนี้ไปอ่านจุลสุญญตสูตรไม่เข้าใจ มันต้องมีเหตุมีปัจจัยศูนย์จากอะไร